วันนี้พามาดูแมว 300 กว่าตัวใน Cat Kingdom 3 แมว Cat Kingdom 3 แมวเก่า แมวน่ารัก ตอนเย็นๆแบบนี้เขาอยู่กันยังไง วันนี้จะพามาดู นี่ นี่ อะไรลูก ว่าไง ว่าไงคะ โอ้ย นี่ เย็นนี้แวะเข้ามา Cat Kingdom นะครับ ก็มาดูน้องแมวแล้วก็มาเปิดไฟให้ ช่วงเย็นแบบนี้ จ๋า นี่ เห็นไหมเอ่ย จ๋า ว่าไงลูก ครับ จ๋า นอนหรือยัง จะนอนหรือยัง แล้วไปไหนอะ แล้วลูกจะไปไหนอะฮะ นี่ ก็ไม่ได้เข้ามา นานแล้วนะครับ ก็เป็นอาทิตย์แล้วมั้ง ไม่ค่อยได้เข้ามา ช่วงนี้ก็เตรียมตัวกับน้ำท่วมนะครับ เพราะว่ามีเตือนจากกรมอุตุว่าวันที่ 20 22 23 24 มีพายุเข้าระวังน้ำป่าน้ำท่วมนะครับ ซึ่งน้องแมวที่นี่เราก็เตรียมการไว้อย่างดีแล้วนะครับ น้องแมวที่อยู่ใกล้น้ำ โอ้ย จะหนีไปไหนลูก ฮะ น้องแมวที่อยู่ใกล้น้ำเราก็ทำการโยกย้ายจนหมดแล้วนะครับ ก็สำหรับน้องแมว Cat Kingdom 3 ก็ไม่ได้อยู่ใกล้น้ำขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยง นี่ตรงนี้มี 2 ตัว นี่ นี่แมวสกอตติชโฟลด์อยู่นี่ ทำหน้าทำตาดู อยู่นู่นหนึ่งตัวสวนดอกไม้ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะยุ่งนะครับ ไม่ได้มีเวลาแบบมาหาน้องแมวบ่อยๆ ก็นี่แหละครับ วันนี้ก็มีโอกาสก็มาไปหาน้องแมว นี่บันไดแมว เขี้ยม เขี้ยมขนอง อันนี้คือตัวตึงของแคท นี่ Cat Kingdom โอเค ก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าพี่ๆดูจากจังหวัดอะไรกันบ้าง แล้วก็อยู่ใกล้น้ำไหมครับ ใครที่อยู่ใกล้น้ำก็ระวังกันไว้ด้วยนะครับ เห็นหลายๆพื้นที่เริ่มแบบน้ำขึ้นสูงแล้ว น้ำขึ้นสูงแล้วก็เหมือนน้ำจะเยอะกว่าปีที่แล้วนะครับ ถ้าเทียบช่วงนี้ของปีนี้กับปีที่แล้ว ต้องบอกเลยว่าน้ำก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ยังจะมีพายุเข้ามาอีก ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับ ใครที่อยู่ในเมืองหรือว่าใครที่อยู่แบบใกล้แม่น้ำนะครับ ก็ระวังกันไว้ด้วยนะครับ ส่วนที่นี่เราก็เตรียมการไว้ทุกอย่างนะครับสำหรับน้องหมาน้องแมวเราก็นี่เลย หลายๆกรงที่อยู่ใกล้น้ำเราก็ทำการยกย้ายหมดแล้วนะครับ นี่เดินตาม <laughs> จะเดินตามทำไมเนี่ยจะเดินตามทำไมสำหรับเย็นนี้นะครับ ผมก็เข้ามาถ่ายให้แค่ข้างล่างนี้เนาะแล้วก็นี่ตามในล้อตามในที่นอน จะมีน้องแมวแบบนี้นอนแล้วก็ข้างนอกนะครับนี่น้องชื่อมันหวานนะครับตัวนี้เป็นแมวเปอร์เซียนู่นข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้ น้องๆเขาก็ยังไม่ได้เข้าที่นอนกันทุกตัวนะครับ หลายตัวก็ยังอยู่ข้างนอกอยู่สำหรับที่นี่ฝนยังไม่ค่อยตกนะครับ จะตกเป็นแบบบางวัน แล้วก็ไม่ได้ตกติดต่อกัน แต่ช่วงพายุต้องรอดูครับว่าฝนจะตกหนักขนาดไหน แล้วก็จะมีน้ำป่าน้ำท่วมหรือเปล่า เดี๋ยววันที่ฝนตกหรือว่าหลังจากผ่านพายุไปผมจะมาอัปเดตแล้วก็มาถ่ายที่นี่อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพามาดูที่นี่อีก ก็พี่ๆคนไหนที่อยู่ใกล้น้ำก็อย่าลืมเตรียมตัวรับมือกับพายุฝนด้วยนะครับ นี่มาทำไมใกล้ๆเนี่ยฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ มาอัปเดตแค่แป๊บเดียวเอง ดูข้างบน โอเค มาอัปเดตนะครับ โอเค ฝากพี่ๆกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก50ใจนะครับ ถ้าถึง50ใจ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้บ่อยๆ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาจริงๆช่วงนี้นะครับ ไม่ได้เข้ามาน่าจะเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ก็อยู่อีกโซนหนึ่งเนาะดูแลอีกโซนหนึ่งโอเค วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ผม korn enjoy นะครับ